เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ Nopparat ยี่สิบ สาขารังสิตเห็นแอดมินใส่เสื้อสีแดงแบบนี้ ใช่เลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เทศกาลตรุษจีน วันนี้แอดมินก็เลยจะพาไปชมสินค้าขายส่งที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันค่ะ สินค้าเทศกาลตรุษจีนของโกดังเรามีให้เลือกหลายอย่างมากค่ะ อย่างที่เห็นนี้จะเป็นสายห้อยตรุษจีน ทางเรามีให้เลือกเกือบร้อยแบบ มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย และยังไม่พอนะคะ ทางเรามีอุปกรณ์ตกแต่งในวันตรุษจีนอีกมากมายเลย ให้ลูกค้าได้เลือกช็อปอย่างหนำใจ และประเด็นสินค้าของเรามันไม่ได้มีแค่นี้ไง มันมีเยอะกว่านี้ ไปกันต่อ และยังมีจานแดงสำหรับใส่ของไหว้ สติกเกอร์ตรุษจีน เทียนแดง ถ้วยน้ำชา โคมแดงตรุษจีนแบบนี้เราก็มีนะ สำหรับลูกค้าที่อยากทราบราคาสินค้า ทางเรามีจุดบริการเช็คราคาตามจุดต่างๆในโกดัง สะดวกสบายมากเลยนะขอบอก และแบบนี้จะพลาดได้ไงอ่ะ เพราะถูก ครบ จบที่นพรัตน์ค่ะ รีบเลยค่ะ รีบสตาร์ทรถ